ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเดินทางนะครับพาพี่น้องมาเลาะเบิงควายงามนะครับ สายพันธุ์พัฒนาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับที่บ้านหยังละแม่นี่
บ้านน้ำเกี้ยง
บ้านน้ำเกี้ยง เอามาฮอดทักทายคุณแม่ก่อน สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า
เอาคุณแม่บ้านตำบลอำเภอหมองนี้บ้านใดตำบลใดอำเภอใด
บ้านนะคะ
อาคะ
ตำบลนะคะ
ตำบลอาคาค่ำ
อำเภอโพธิ์ชัย
ร้อยเอ็ดบ่แม่
จ้า
โอ้มันคืออยู่ใกล้กาฬสินธุ์แต่เขตต่อเขต
เขตต่อเขต
อ๋อ
จ้ะ
มื้อนี้อยากขายคุ้ยบ่
จ้า
อ๋อเป็นหยังคืออยากขายเมื่อย
เมื่อยเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
แม่น
จักปีตอนนี้
อัน69
โอ้อีพอบ่อยู่นำบ่คือ
บ่
อีพอไปทางไหน
พ่อเสียแล้ว
เอาไปค่าทานแล้ว
ค่าทาน
ห้วยสร้างว่าคือบ่เลือตนกันนะคือไปไว้แท้
จัก
ตานายเนาะ
ตานาย
ปล่อยควายตัวบักอย่างงามไปให้
แม่น
นี่บ้านในควายตัวนี้เคยมีลูกบ่
มี
มีมาตัวหนึงแล้ว
ตัวหนึงแล้ว
ผู้หรือแม่
ตัวผู้
โอ้ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
โอ้ตอนนี้เราท้องบ่แม่
ท้อง
ทับแล้ว
ทับแล้ว
ทับบักหยังเก่ายักซื้อมันบ่
บ่
เออ
บักหยังเหรอ
แต่ว่ามีใบมันอยู่ในหันเนาะ
แทนอยู่
เออบักหยังก็นั่นเบิ่งกันน่ะแตนเบิ่งกันน่ะบักหยังซื้อมัน บอกยายกันน่ะ เออบักเพชรลุงเอาใบให้เราถือกันน่ะเอาใบให้เราถือนั่นนั่นนั่นยกแค่กล้องเบิ่งกันน่ะนั่นเอายกขึ้นหันหน้าหันหน้ามาแม่
เพชรลุง
นี่บักเพชรลุงฟาร์มลูกสาวลาบ้านพ้นเฒ่า
แม่น
บ้านพ้นเฒ่าบ้านพ้นเฒ่านี่พี่น้องครับไงอ่างลึกเลยทีเดียวนะครับพุ่นหน้าเขาดีตนโตดีสมุดนะครับพุ่นสีนิดโอ้ยแดงจึงคืงบ่มีกะจักเม็ดพี่น้องครับนี่
ไอ้แม่นได้ล่างยังสิครับ
บ่มีกะ
บ่ล่างจักเสีย
ย้อนหยังผู้เฒ่าแล้วบ่กล้าล่าง เห็นบ่มีกะตะดังนิดเดียวนะครับ เป็นควายแม่อ่างไงลึกเบิ่งหางบัดนี้เบิ่งแม่พอดีเบิ่งไทยแล้วเบิ่ง
หางลำ
ปาดเบิ่งพูดล่ะนมไข่อึงตึง เห็นบ่โอ้เป็นตาแซ่บขนาดนมแล้วเห็นบ่ใหญ่ลึกนะครับหน้าอกปานบักพร้าวเลยหุ่นเห็นบ่เราซื้อหยังแม่
อีรอน
แม่ดอน
นางดอน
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 โอ้นางดอน
นางดอนนะ
มาอยู่น้ำเฮานี่อยู่น้ำเฮาโดนแล้วบ่แม่
4-5 ปีแล้วล่ะ
4-5 ปี ขายลูกไปแล้วตัวหนึง
แม่น
โอ้แสดงว่าบ่มีตัวจับสัตว์เนาะลูกมันเลยห่างเนาะเลี้ยงอย่างเดียวตัวนี้
เลี้ยงอย่างเดียว
โอ้คุ้ยกะไม้คนกะไม้
คนกับไม้
โอ้ยอยู่น้ำกัน
ไม่บัวไปให้แม่ขึ้นหลายเที่ยอยู่แต่ว่าผมไม่บัวเข้าไป
โอ้ย เอา บ่มีคนเซิงก็ขายออกให้เขาเอาไปเซิงก็แม่
ขายออกครับ
เออ โอ้ย ตาย
แต่ว่าคนขายบ่ออก
คนขายบ่ออกแม่นบ่
คนขายบ่ออก
ก็ว่าควายสิขายได้อยู่เนาะ โอ้
สิบอก ย บ่ได้สิบอกควาย
คักคักพี่น้องคัก นี่ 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 เห็นบ่ 140 พี่น้องครับ ความสูงนะครับ
อ่างลึก ต้องการคนก็มาเอา
เออ นี่หน้าอกใหญ่เลยนะครับ เบิ่งเด้อ ผมสิพาเบิ่งเด้อ
คนก็สิขายซั่น
เบิ่ง เบิ่ง
คันขาย
มันสิขายได้พอหมื่นคือควายบ่เหรอ เออ มันสิขายได้พอหมื่นคือควายบ่ เอา
แล้วแต่กำลัง
มาเว้าบาดนี้ ราคาอยากได้จักบาท ฮะ
เจ็ด
เจ็ดหยัง เจ็ดหยัง
70,000
เออ บ่ มันสุดก็ไป 700,000 700,000 เพิ่นบ่เอาเด้ เออ 70,000 เนาะ
จ้า
70,000 ต่อได้จักหน่อยบ่
ก็บ่อยากให้ต่อล่ะ
ฮะ คือสิเว้าคำเดียวคักแท้ เออ ต่อได้จักหน่อยแหน่ ต่อรองได้แน่เนาะแม่เนาะ อ่ะ เออ แล้วแต่สิให้ เทื่อเพิ่นอยากได้เนาะ
จ้า จ้า
เอา บาดนี้แม่ สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายให้แม่นี่บอกสถานที่ใหม่ มายืนใกล้ๆ ควายทางนี้นี่ มันสิซนจะไปใกล้มันหลาย นั่นยืนอยู่หั่น ยืนอยู่หั่น ย่างไปอีก หันหน้ามาหาผม เออ เอาว่านี่ เอาแม่บอกชื่อเจ้าของ
แม่ ชื่อบ้าน มาดี ทองผดุง
แม่หยังเกาะ
มาดี ทองผดุง
มาลี ไทบ้านเอิ้นชื่อแม่หยัง
แม่เงา
แม่เงา
จ้ะ
แม่เงา
จ้ะ
โอ้ แม่เงาเด้อพี่น้องนะครับ มาหาแม่เงาได้นะครับ
แม่น
บ้านอาคักค่ำบ่นี่
บ้านน้ำเกี้ยง
บ้านน้ำเกี้ยง
อำเภอโพธิ์ชัย
อำเภอโพธิ์ชัย ครับ จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
เบอร์โทรจำได้บ่
บ่
เออ จำบ่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ เอาเบอร์โทรลูกสาวเนาะ
แม่น เอา
ของ
เบอร์ลูกสาวนั่นล่ะ
ของน้องแตนเนาะ เอา
แม่บ่มีเบอร์โทรหรอก
เอา พี่น้องครับ
รุ่นนี้จังได๋
มื้อนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่เงานะครับ ที่โอกาสให้พ่อเลาะพร้อมเอฟซีได้เบิ่งควายตัวงามๆ กันทั่วประเทศ มื้อนี้คุณแม่ก็เลยสิมาเปิดให้พี่น้องเอาไปเซิง เพราะว่ามันก็เซิงแล้วล่ะ แม่นบ่แม่ เออ มันมีท้องแล้ว
มีท้องแล้ว
เออ
คนจังบ่มี
ครับ เอา ต้องขอขอบคุณคุณแม่เงาได้หลาย โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ
จ้า
ขายควายหมานๆ นะแม่เด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับ
จ้า